มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้มันคือช็อกโกแลตเจ๋ง แต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี ฮ่าฮ่า ทำยังไงดีอะ อ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ด้วยน้ำแล้วก็น้ำแข็ง สิ่งที่สนุกที่สุดก็คือฉันสามารถทำช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกัน
Mm.
อร่อยมาก สุดยอด ตอนนี้ก็บีบใส่น้ำเย็นๆแล้วก็ดูช็อกโกแลตรูปหัวใจของฉันสิ สวยจังเลย เหมือนเครื่องประดับใช่ปะ เธอชอบหรือเปล่าอืมมาลองกันดีกว่า อร่อยมากๆวิเศษนะ จูลี่ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุด โอ้ฉันได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็ง อย่างน้อยของฉันก็ไม่ละลายแล้วกัน มาลองกันดีกว่า ทำไมกัดไม่เข้าเลย เราเข้าเข้าสิหักสิ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยอะ โอ้ย ช็อกโกแลตของฉันมันแข็งเกินไป แล้วเข้า ไม่ได้ผลไม่ระคายเคือง โอ้จูลี่ระวังหน่อยสิ มาวาดอย่างอื่นดีกว่า โอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วย อืมฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน พวกเธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลย โอ้มันคือบะหมี่เจ๋งอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็น โอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นของที่นั่นก็ร้อนสิ เจ๋งไปเลย ฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าโอ้ สวยมากอืม แล้วก็อร่อยมากด้วย
Mm.
ฉันรู้สึกว่าปากฉันจะไหม้ มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้วจูลี่บาย
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเธอสามารถละลายบะหมี่ของฉันได้ พอเราหันใจมาทางนี้นะ โอ้เจ๋งจังเลยบะหมี่ของฉันร้อนแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่า โอ้ดูสิ อืมมันอร่อยมาก เจ๋งอะ โอ้เป็นเพราะบะหมี่นะ ครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจูลี่อยากเปิดฝาก่อนนะเธอเลยหลอกล่อทีน่า และมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากๆอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชีสยืดๆสุดยอดไปเลย ดูสิว่าน่ากินแค่ไหน
Let's go!
ว้าวนั่นมันน่ากินเปิดได้แล้วทีน่า
Oh.
โอ้ไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งฉันจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชีสยืดแน่ๆมันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะ โอ้ยไม่แล้วฉันจะไม่กินอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียได้ ฉันรู้ว่าจะทำให้เธอกัดมันได้ยังไงเธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้ พร้อมนะ เธอชอบพิซซ่าหรือเปล่า
Oh my god.
โอ้ฟันเธอหลุดไปซี่หนึ่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ อะไรกัน ไม่จริงรอยยิ้มที่สวยงามของฉัน ฉันจะไม่กินพิซซ่าอีกแล้ว งั้นมากินของฉันไหม มากินของอร่อยด้วยกันนะ ขอบคุณนะจูลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ รีบเปิดเร็วเข้า เริ่มจากทีน่า โอ้ว้าวมันคือวาฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่นอน ใช่ ฉันได้แบบแช่แข็งอีกแล้ว จะกินได้ยังไงเนี่ยมันแข็งมาก จูเลียเธอได้อะไร แล้วเข้า มาหาคำตอบกัน โอ้วาฟเฟิลของฉันร้อนมากตอนอย่างนี้สิกินหอมสุดๆ เราไม่ไหวแล้วล่ะ มาลองกันอ้ายร้อนมาก มันร้อนเกินไปแล้วฮะทีน่าช่วยด้วย เฮ้ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะลองวาฟเฟิลต่อ ใช่แล้วฉันต้องการส้อมและก็มีดในการกิน โดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอน โอ้พระเจ้า อืม อร่อยมาก ทีน่าทำอะไรอยู่นะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน เฮ้ย อ๋อ ได้ผล แต่รสชาติแย่มาก ฉันจะไม่กินอาหารแช่แข็งแบบนี้อีกแล้ว ทีน่า นี่ทีน่า จะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเข้าทีน่า ทีน่า ฉันมีไอเดียนะ มากินวัฟเฟิลของฉันด้วยกันเถอะ มันมีพร้อมสับสองคนแน่นอน หยุดนะทีน่า ครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าใครจะเปิดก่อนด้วยเกมนิวนักสู้ ใครจะชนะครั้งนี้นะ เราต้องตัดสินใจกันแล้ว โอ้เย่ทีน่าชนะ เปิดเลย โอ้ มันคืออะไรดูแปลกๆจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลี่ได้อะไร เราไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรในจานของเธอ แล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้ว โอ้ มันคืออมยิ้มล่ะ เจ๋งไปเลย แล้วมันก็แข็งด้วย เออแต่ว่าลิ้นฉัน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วมาแกล้งทีน่ากันเถอะ เหมือนกับว่า โอ้ไม่นะลิ้นของฉันกำลังติดกับอมยิ้มเย็นๆนะทีน่าช่วยฉันด้วย ฉันติด ดึงแรงๆลิ้นฉัน ฮ่าฮ่า ได้ผลแล้ว อะไร ฉันฉีกลิ้นของเธอออกมา มันอยู่นี่ต่างหากแล้ว เธอแกล้งฉัน แต่ช่างเถอะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะใช้หลอด ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งคาราเมลกัน ดูนี่สิ สวยมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอลองมาได้ไหม อยากลองเหรอ ไม่ละ ถึงเวลาของอาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเปิดเป็นคนแรก โอ้จูลี่ชนะ ทีน่า เราต้องเล่นอย่างยุติธรรมนะ จูลี่เปิดเลย มันคือนักเก็ตเจ๋งจัง แล้วมันคืออะไร ร้อนหรือเย็น โอ้ มันร้อนมากๆ ลองเลย อร่อยใช่ไหม ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร เร็วเข้าทีน่าเปิดฝาได้แล้ว โอ้มันถูกแช่แข็ง นักเก็ตแช่แข็งไม่อร่อยเท่านักเก็ตร้อนๆแน่นอน อาจทำให้เธอฟันหลุดอีกสองสามซี่ก็ได้ หรือว่าเธอจะให้มันร้อนขึ้นนะด้วยอะไรสักอย่าง โอ้ยแล้วเข้า ทำอะไรนะ
Oh yeah.
ฉันต้องลองมัน โอ้ยไม่ อืมโอ้ใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนักเก็ตได้ ด้วยที่หนีบผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถละลายนักเก็ตได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอนิดหน่อยอีกนานแค่ไหนอะเฮ้ยโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่ อืมมันอร่อยมากมาก คุ้มค่ากับการรอ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว อะไรรอพวกเธออยู่ โอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่ เออทีน่าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อน เอาล่ะฉันจะใช้หลอด เอาไม่มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนะ เร็วเข้าสิ
What? Oh.
Okay.
งั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว การเลียจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะ โอ้ฉันโชคดีมาก ฉันสามารถดื่มโกโก้แสนอร่อยของฉันได้แต่มันร้อนเกินไปฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แล้วฉันจะสวมถุงมือ ดูนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการจับแก้ว ตอนนี้ก็ไม่ร้อนสักนิด มาลองกันเลย อร่อยมากๆฉันชอบจัง ฉันได้มาฝรั่งแค่ชิ้นเดียวเอง ส่วนฉันได้มาเป็นพีระมิดละ ต้องอย่างนี้สิฉันโชคดีจัง เยอะมาก
Oh.
ส่วนที่ได้ได้แค่ชิ้นเดียวฮ่าดูสิตลกจังเลย แล้วไงล่ะขำไปเถอะ อ้อยรับไม่ได้ด้วย ทีหน้าเธอนี่เหมือนเดิมเลยเร็วเข้ารีบกินได้แล้วเรารออยู่นะ ก็ได้อย่างนี้ก็ไม่มีนะ อืมอร่อยจัง นี่ดูนี่นะฉันจะเป่าลูกโป่ง อ้อย
Oh, really?
แม่จ๋า ฮ่าฮ่า โอ้ยใครถุยใส่ฉันเนี่ยเอามาฝรั่งออกไปนะ โอ้ยหูของฉันเดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้ไม่นะฉันเอาคิ้วของเธอออกมาด้วยให้ตายเถอะ
Uh-oh.
ทำยังไงดีออสการ์นี่ทำอะไรลงไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เดี๋ยวฉันทำเองดีกว่า คิ้วกลับมาแล้วยัง โอ้โอ้เย่ พอเธอนั่นแหละ อะไร
What?
ตาเธอแล้ว
Okay.
โอ้จริงด้วยฉันชอบหมากฝรั่งและก็เป่าลูกโป่งได้ดีกว่าทีน่าแน่ๆ คอยดูนะ โอ้โหเธอเห็นนั่นไหม เจ๋ง เฮ้ออสการ์มาต่อมันกันเถอะ เอาสิ บูม เอ้ย เฮ้อตลกจังเลยเธอมีเขาเป็นหมากฝรั่งฉันหัวเราะจะตายแล้ว ไม่มีอะไรตลกเลยนะ เดี๋ยวฉันแกะมันออกแล้วก็กินเหมือนเดิม เฮ้ยจูลี่ เอ๋น่าขยะแขยงอะ ช่างเถอะแล้วเข้านายคือคนต่อไปแล้ว ใช่ เย่ เยอะ โอ้ยเจ็บจังเลยอะสาวๆมือฉันได้รับความบาดเจ็บ เอามือออกไปนะ นี่เป็นหมากฝรั่งของฉันคนเดียว อืม อร่อยจังเลย แต่เธอ เธอชอบลูกโป่งของฉันไหมผูกริบบิ้นไว้ก่อนนะ แล้วมันจะเป็นอะไรเจ๋งๆ เฮ้พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย พอเลยอยู่นะ ใช่แล้วผูกชื่อไว้ที่เก้าอี้ของฉัน นี่มันสวยงามแน่ โอ้โหเจ๋งจังเลย แต่นานเกินไปแล้ว ต้องรออีกนานแค่ไหนกัน ฉันทำเสร็จแล้ว ในที่สุด โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น สาวๆช่วยฉันด้วย เออ โอ้ว้าวเยลลี่ลูกตา ส่วนฉันได้เป็นกองภูเขาเลยไม่อยากจะเชื่อ ทีน่าดูสิโจลี่โชคร้ายสุดๆเลย เพราะเธอได้น้อยมาก แล้วไงล่ะ แค่ตาเดียวก็สนุกได้ ฉันยึดความสุขให้นานที่สุด ฉันชอบมันนะ อืม ข้างในมีไส้สตรอเบอรี่แสนอร่อยด้วย วิเศษไปเลย สุดยอด แล้วเข้าออสการ์ โอ้เย่ฉันกำลังหิวมาก เฮ้จริง ๆ แล้วตาฉันนะ ๆโอ้จริงด้วย ฉันมีส่วนปานกลาง หมายความว่าฉันได้กินคนที่สอง คอยดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันคือเล็บของฉันเองชอบปะล่ะ แถมยังอร่อยมากด้วย สุดยอด โชคดีจังเลยทีน่า ฉันชอบเยลลี่ที่สุด โอ้เกิดอะไรขึ้นกับคอของฉัน เออฉันหายใจไม่ออกอะช่วยด้วย โอ้ไม่นะ ขอบคุณนะออสการ์ เธอช่วยฉัน อืม อย่าแม้แต่จะฝันเลย ตอนนี้ถึงตาฉันมีความสุขแล้ว ลาลาลา อืม เจ๋งอะอย่าเล่นลูกตามาเอาสุดๆเห็นไม่ได้แล้ว สุดยอดไปเลย เจ๋งอะ หยุดนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่มันของฉันคนเดียว ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ บู จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันมีเยลลี่เต็มปากอะมาดูกันว่าฉันกินได้กี่ชิ้น
Oh.
สองคนนี้ไม่ยอมอยู่สักทีเลย เราเป็นเพื่อนกันนะ แบ่งด้วยสิ แล้วเข้าวางมันลง นี่ก็อีกอัน เป็นไงลูกตาของเธอ ตอนนี้มันอยู่ในปากฉันแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันมีตางอกที่หน้าของฉันแม่จ๋าช่วยฉันด้วย โอ้ว้าวเฟรนช์ฟรายอีกแล้วฉันได้แค่ชิ้นเดียวเองห่วย แม้แต่ขนาดกลางก็ยังไม่อิ่มเลยอะไม่อยากจะเชื่อ ฉันโชคดีจริงๆฮะจูลี่สวยอีกแล้ว ตลกตายแล้วอ๋อกลิ่นหอมจัง น่าสงสาร แต่กินได้แล้ว อีจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฉันต้องการอ๋อตอนนี้มีสองชิ้นแล้วรสเค็มแสนอร่อย เจ๋งอะมาอร่อยมากๆ หยุดหัวเราะได้แล้ว กิน ตามใจเธอ ฉันจะกินเฟรนช์ฟรายกับซอส อืม อร่อยมาก ใช่ไหมจูลี่ ตอนนี้ฉันจะกินอันที่สอง อืม ฮะ ฉันรู้แล้วจะสอนบทเรียนให้เขาได้ยังไง แอบใส่ซอสพริกสุดเผ็ดให้เขาตอนที่เขาเผลอไง มันต้องตลกแน่ๆเจ๋ง ออสการ์ไม่ทันสังเกตด้วย นี่มันต้องสุดยอดแน่เลย โอ้อร่อยจังเลย ฉันชอบเผ็ดจังเผ็ดเด้อฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว โอ้รอแป๊บนะ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันช่วยเธอเอง เออเขายังชั่ว ขอบใจนะทีน่า
Thank you.
ไม่เป็นไร หยุดสลัดได้แล้วออสการ์โทษที ตาเธอแล้ว
Oh.
ฉันมีไอเดียดีๆสำหรับกินเฟรนช์ฟรายของฉันแล้ว เอาซอสมะเขือเทศมา แล้วก็เทลงไปให้เหมือนกับน้ำพุเลย เจ๋งอะมันดูน่ากินสุดๆ โอ้ซอสมะเขือเทศหมดแล้ว ให้ตายช่างมันเถอะ แล้วพวกเธอคิดว่าไง เจ๋งอะหยุดเลยนะทั้งหมดของฉัน สุดยอด เห็นตะกะจริงๆ โอ้รู้แล้วพนันได้ว่าเธอไม่สังเกตแล้วฉันเข้ามาเป็นสักชิ้นหนึ่งนะโอ้เกิดอะไรขึ้นมันฝรั่งติดคอฉันเลยโอ้ไม่นะรอแป๊บนึง ฉันต้องมันออกมาเดี๋ยวนี้แหละ โอ้เจ็บจัง ฉันคิดว่าไม่ต้องก็ได้อะมานี่เลยหัวขโมยย่าโอ้ยมันไม่ได้ผลนะโอเคเป็นไงเป็นกันโอ้ยออสการ์เป็นเพื่อนนายคนเดียว ขอบคุณนะที่ช่วยทีน่าฉันเกือบตาย ฉันได้โดนัทเซ็งจังที่มีแค่ชิ้นเดียวโอ้โหฉันกำลังเห็นอะไร ใช่แล้ว เจ๋งอ่ะโชคดีจังโอ้โห ดูนี่สิฉันมีภูเขาทั้งลูกเลยในสุดฉันก็โชคดีใน challenge แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเจ๋งอ่ะใช่แล้วมีความสุขทุกคนเลยเอามือไปนะมันสำหรับฉันเริ่มได้แล้วทีน่า เอิมก็ได้ โอ้ไอเดียเพราะว่าฉันมีโดนัทแค่ชิ้นเดียวเราจะกินเหมือนอยู่ในร้านอาหารด้วยส้อมและก็มีด ขอฉันอร่อยนะทุกคน สิ่งที่สำคัญคือต้องกินอย่างสวยงามและปราณีต นี่มันสุดยอดมาก เออเราไม่ได้อยู่ในร้านอาหารนะเลิกว่าได้ไหม ขอบคุณนะทุกคน เอาบิลมาได้ เร็วเข้าลูกหมูถึงตานายแล้ว โอ้เยสจะกินโดนัทเหมือนในร้านอาหารเหมือนกัน เอาไม่นะนั่นมันเกินไปแล้ว ก็ฉันห้ามใจไม่ได้ไงล่ะ ไม่สำคัญแล้วสิ่งสำคัญคือรสชาติของมันนี่มันไม่เสร็จจริงๆอืมยังเหลือเศษอยู่ฉันต้องกินด้วย โอ้ยน่าขยะแขยงหมูชัดๆฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ ก็ใช่แล้วไงฉันก็เหมือบหมดแล้วโอ้ยังมีโดนัทอีก อย่าแตะต้องนะพอได้แล้ว โอ้สวยจังเลยนี่มันบ้าไปแล้ว จูลี่กินน่าอร่อยจัง เจ๋งอะ
Oh.
โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาสร้างหอคอยสูงๆจากโดนัทกันมันต้องเจ๋งแน่ๆ โอ้วิเศษไม่อยากจะเชื่อเลยเธอเก่งมากจูลี่ โอ้ไม่นะอย่าทำแบบนั้นอย่าเขย่าโต๊ะฉันรับเองรับเองรับเองอ้า เอออุ้ย เธอเจ็บหรือเปล่าจูลี่ ฮะในขณะที่เธอไม่มองเราสามารถขโมยโดนัทได้สักสองสามอัน เมื่อกี้มันตลกมากฉันไม่เป็นไรนะกินสิทุกคน มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอเปิดเลยเข้า นิกอยากเปิดเป็นคนแรกว้าวมันคืออมยิ้มเยี่ยมไปเลยเอาไม่นะมีแมลงสาบอยู่ข้างใน นิกนายต้องกินมันนายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกนะ
Uh-huh.
เออก็ได้ก็ได้จะลองดูแต่แค่นิดเดียว โอ้ย อมยิ้มอร่อยมากๆเลยฉันชอบอ่ะสุดยอดอยากกินให้หมดเลยคริสตี้เปิดได้แล้ว ไม่นะมันคือระเบิดเอาไปเอาไป เกิดอะไรขึ้นมันระเบิดอะ นิกฉันกลัว โอ้ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย แต่จะออกมาได้ยังไงนิก อะไรนะอ๋อ ฉันต้องกด ก็ได้มาลองกัน มันได้ผล มีบางอย่างออกมาด้วยเจ๋งไปเลยมาลองกินกัน อืมมันคือสเปรย์รสเติมหวาน เจ๋งอะฉันชอบฉันจะกินมากกว่านี้โอ้ยเปรี้ยวจังเลย โอ้ย ขอฉันลองบ้างได้ไหม ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลย ช่างเถอะกินขนมของตัวเองก็ได้ โอ้ยอยากกินมากกว่านี้อะไร ไม่เหลือแล้วอะโหยของอร่อยหมดเลยตลอดเลย มันทำให้ฉันเศร้าหยุดหัวเราะได้แล้วนะฉันเพื่อนนายนะลืมไปหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ควรหัวเราะฉันแบบนั้น ฉันต้องการขวดเปล่าแล้ว อืมไอศครีมอร่อยจังเลยฉันชอบมาทำโคนเล็กๆกันเถอะ โอ้ไม่นะมันคือระเบิด ฮ่า แต่แปลกจังมันไม่ระเบิดอะทำไม อ๋อรู้แล้วมันแค่ของเล่น ทิ้งไปดีกว่ามาทำไอศครีมโคนต่อกันเลย สมน้ำหน้าอยู่ตะกละ เดี๋ยวก่อนนะฉันกินอมยิ้มหมดแล้วแล้วแมลงสาบอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยมีแมลงสาบอยู่ในปากฉันไม่นะ อะไร มีแมลงสาบอยู่ไหล่ฉันเอามันออกไปนิกฉันเกลียดแมลงฮ่า มาหาคำตอบกันว่าในครั้งนี้มีอะไรใต้ฝารีบเปิดเลย
Hmm.
คริสตี้อยากเป็นคนแรก โอ้มันคือของเล่นที่มีลูกกวาดสกิทเทิลส์เจ๋งรีบลองเลยคริสตี้ โอ้สกิทเทิลส์สีฟ้าดูน่ากินมากๆอร่อยจริงๆด้วยแล้วนิกล่ะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ รีบเปิดได้แล้วเร็วเข้า แต่ก่อนอื่นต้องรอจนกว่าคริสตี้จะกินขนมจากปากฉลามจนหมดก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว อ๋ออันสุดท้ายแล้ว อืมอร่อยจังเลยฉันชอบ ฉันก็อยากลองบ้าง เอาล่ะ โอ้ยฉันถูกฉลามกัดด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยเอามันออกไปเอามันออกไป ดีมากเจ้าฉลามเก่งมากจับหัวขโมยได้ด้วย นี่เปิดฝาของนายสิอย่ามาขโมยขนมฉันนะ ก็ได้จะเปิดเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันคือบลูชีสเหม็นๆนะแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดชีสแบบนี้ โอ้แต่ฉันไม่มีทางเลือกทำได้แค่ต้องกิน มากัดคำเล็กๆก็ได้ เออน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด ฉันไม่อยากกินอีกแล้วอ่ะ โอ้ยอย่ามาบังคับฉันนะคริสตี้ แต่รู้ไหม ฉันนึกอะไรได้แล้วเฮ้อฉันสามารถกินมันได้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย แต่เธอได้รับผลที่ตามมานะคริสตี้ ผลที่ตามมาเหรอ เห็นไหม เอวน่าขยะแขยงอันนี้ ฮะแบบนี้แหละฮะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหมากฝรั่งอยู่ด้วยนะนี่ไงหมากฝรั่งรสมิ้นท์ ต้องเคี้ยวให้ลมหายใจมีกลิ่นหอมสดชื่นเหมือนถุงเท้าก่อน ทีนี้ก็ยังชั่วแน่ นิกต้องได้รับบทเรียน ฉันมีไอเดียแล้วแผนสุดเจ้าเล่ห์นิกฉันมาเพื่อกักตัวนาย เราได้รับแจ้งว่าบุคคลอันตรายที่หน้าเหมือนนายนะ ฮ่าสุดยอดฉันรู้แล้วว่าเขาต้องกลัว ได้เวลาค้นหาว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ มันคืออะไรนะแสดงให้เราดูได้แล้ว โอ้นิกได้เยลลี่ Juicy Drop สุดยอด มันต้องอร่อยมากแน่ๆในนี้มีเยลลี่และก็น้ำเชื่อมรสเปรี้ยวที่เราสามารถใช้จุ่มลงไปได้ แล้วข้าคริสตี้ต้องอิจฉาแน่ๆโอ้ไม่นะออกไปคริสตี้ฉันไม่แบ่งหรอกเปิดฝาของเธอได้แล้วฉันจะกินเยลลี่แสนอร่อยของฉัน จุ่มลงไปในน้ำเชื่อมกัน อืมเปรี้ยวๆหวานๆโอ้เจ๋งอะ โอ้คริสตี้ต้องการอะไร งั้นมาดูกัน โอ้โหฉันได้มันฝรั่งทอดทาคิสสีน้ำเงินมันอร่อยมากๆฉันอยากลองแล้วล่ะ หืมทำไมถึงแกะไม่ออกอะเราเข้าสิ แย่จังเลยถุงเหนียวมากไปไม่ออกเลย โอ้ยเอาสำเร็จแล้วโอ้นิก ไม่นะมันเป็นของฉันอย่าฝันเลย
Nuh-uh.
ฉันจะกินคนเดียว มันเป็นของฉัน อืมอร่อยมาก โอ้เผ็ดด้วยอะ แต่ฉันไม่อยากกินแล้วแต่ว่าฉันนึกแล้วเราจะแกล้งนิกยังไง
Hmm.
ใช่แล้ว นี่นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมากทีนี้เราก็สามารถมันฝรั่งทอดทาคิสไปเป็นกับเยลลี่ได้แล้ว มันดูเหมือนกันมาก จนดูไม่ออกเลยว่ามันถูกสลับนะ ฉันอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะทำยังไงเมื่อกินมัน คริสตินไม่มีอะไรเลยนะ ช่างเถอะมากินเยลลี่ของฉันดีกว่า ฉันจะกินทั้งหมดทีเดียวไปเลย ดูนั่นสิคริสตี้ฉันกินทั้งหมดในครั้งเดียว ฮะมันต้องอร่อยมากแน่ๆโอ้ไม่นะทำไมยังได้ถึงเผ็ดขนาดนี้โอ้ยปากของฉันลุกเป็นไฟแล้ว อ๋อไม่นะนี่ไม่ตลกแล้วเราต้องดับไฟให้นิก ฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนเราแป๊บนึงนะเอาถังดับเพลิงมาด้วยแต่ว่าฉันใช้ไม่เป็นนะมันต้องกดตรงไหนเนี่ยใช่แล้วตรงนี้แหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำได้แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกนะฉันต้องกินยาเลื่อนจากเรื่องเครียดๆนะ อ๋อนี่อ๋อ แบ่งกันได้ มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้แล้วมันคือเครื่องกดลูกกวาดหรือเปล่ากับมันฝรั่งเอ้ยดูแปลกๆงั้นมาเริ่มจากลูกกวาดกันเถอะนะเดี๋ยวเข้านิกกดออกมาเม็ดนึง มันต้องอร่อยมากแน่
Yes!
ๆเย้ ฉันอยากลองมากๆเจ๋งอะ แล้วตอนนี้ก็ตาคริสตี้มาลองมันฝรั่งกัน เธอคิดว่าไง เห็นแล้วว่าเธอไม่ชอบ ใช่แล้วมันฝรั่งดิบจะอร่อยได้ไงล่ะถ้าไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเฟรนช์ฟรายเหรอจริงด้วย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเหมือนเฟรนช์ฟรายกัน ฉันใกล้เสร็จแล้วนิกถอยไปไกลนะ
Hmm.
ดูนี่สิเฟรนช์ฟรายสีน้ำเงินแสนน่ารักที่ฉันทำออกมา หลังจากนั้นก็เอามันไปทอดให้สุก ใส่มันฝรั่งทอดลงไปในน้ำมันร้อนๆ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเราก็รอสักหน่อย และก็เรียบร้อย น่าจะสุกแล้วล่ะ ทีนี้ก็แค่เหลือต้องชิมเท่านั้น อืม แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ฉันต้องเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายในจานที่สวยงาม และเท่านี้มันก็สวยแล้วล่ะ นิก นายเป็นเพื่อนฉันก็จริงนะ แต่ฉันไม่แบ่งหรอก มันฝรั่งไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำแต่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย โอ้ยโอเค ฉันจะกินลูกกวาดของฉันก็ได้ มันไม่เยอะมาก อืม อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันสามารถเป่าหมากฝรั่งได้ด้วย โอ้ไม่นะ ลูกโป่งแตก ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะหยุดหัวเราะแล้วนะคริสตี้ ไม่ตลกเลยนะ กินหมากฝรั่งของนายไปเลย ฉันจะกินลูกกวาดของฉัน แต่ฉันหย่อนไม่ลงห่วงอะแล้วเข้า โอ้ยทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เมื่อกี้ฉันยังลอยลงได้อยู่เลย ฉันต้องการขนมอะแล้วเข้า ฉันอยากกิน โอ้ไม่นะ ฉันทำขนมหกหมดเลย นายลองเฟรนช์ฟรายได้นะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว กินเลย โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่แล้ว อะไรอยู่ใต้ฝานะ ว้าว มันคือหัวใจสีฟ้า อืม ไม่ธรรมดา แล้วนิกล่ะ โอ้ ขนมเต็มถังเลย เยี่ยมมาก แล้วคนแรกจะเป็นของคริสตี้ โอเค แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรอะกลิ่นก็น่ากินดีนะ อืม แต่มันแย่มาก รสชาติแปลกๆ มันคืออะไรเนี่ยโอ้ยไม่จริงนะ มันคือสบู่ ฝันร้ายชัดๆ ฉันกินสบู่ไปจริงๆอะโอ้ไม่นะ ฉันจะเสกออกมาเป็นสบู่
Oh my god.
ส่วนฉันได้ลูกกวาดแสนอร่อย มาลองกันเลย อืม อร่อยจัง ฉันชอบมากๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ ดีอะคริสตี้หยุดน้ำลายไหลได้แล้วนะฉันไม่แบ่งหรอก เดี๋ยวฉันแสดงก่อนเล็กๆให้เธอดู เฮ้ย เอาขนมของฉันมานะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว จะหั่นสบู่ให้เป็นเหมือนลูกกวาดแล้วเอาไปให้นิกกัน เขาต้องกินมันแล้วดูไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันคือสบู่นะ ฉันจะเอาสบู่ให้เขาแล้วก็เอาขนมจริงมาเอง อืม มาดูกัน อืม ดูน่ากินมากๆ หวังว่านิกไม่สังเกตนะ อืมโอ้ดีจังเลย สิ่งสำคัญคือต้องแกล้งทำเป็นว่ากินของไม่อร่อยอยู่นะ ได้เวลาของลูกกวาดชิ้นต่อไป เอ้ย เหลือแค่สองอันเองเหรอ น่าเสียดาย งั้นมากินกัน แต่ทำไมรสชาติเหมือนสบู่อะออกเป็นฟองสบู่ได้ยังไงอะ What? โอ้ไม่นะคริสตี้สลับสบู่กับขนมใช่ไหมเนี่ย ทำได้ไงกัน มันคือลูกกวาดของฉันนะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ไม่ต้องห่วงนะนิก เดี๋ยวฉันแสดงให้นายดู แค่เราใช้เวลานิดหน่อย เอาขนมสบู่มาใส่ในแก้วน้ำแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็สามารถเป่าฟองสบู่กันได้แล้ว ดูสิ
What?
แบบนี้ เห็นไหมฟองสบู่สวยๆเยอะเลย นายอยากลองไหม เอาสิอยากลอง เจ๋งไปเลย ว้าว ขอบคุณนะคริสตี้